皆さんおはようございますもしもしสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri นะคะ ในเซิร์ฟ Battlezone นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาถ่าย ทำสถานที่รายการญี่ปุ่นนะคะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ ก็อันนี้เป็นบ้านของน้องคนนึงนะคะ ที่มีนามว่าซิกมานั่นเองนะคะ ก็อาจจะเห็นออกในหลาย part แล้วนะคะ เนื่องจากว่านางสร้างบ้านเก่งมากเลยค่ะ แล้วก็สร้างมาแล้วเตะตาพี่กิฟอยู่ รู้สึกว่าเตะ ยิ่งสร้างยิ่งเตะขึ้นเรื่อยๆนะเตะตอนนี้พี่ช้ำในช้ำนอกช้ำหนองมาหมดแล้วนะคะเนี่ย เกี่ยวอะไรวะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะพามาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ โดยที่ตรงเขตเนี่ยน้องเขาสร้างเองทั้งหมดเลยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีทีมงานอะไรมาช่วยหรือเปล่าก็มาเม้นบอกใต้คลิปแล้วกันนะลูกเดี๋ยวพี่ปักหมุดให้นะ สร้างคนเดียวด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าใช่นี่ก็ น่าจะสุดยอดมากเลย โอเค พูดมากกันอยู่เลยนะคะ เราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเลยดีกว่าค่ะ ชื่อเมืองทำเป็นเมืองเลยเหรอ เมืองฮานาซากุระ โอเคมาดูดิ ฮานาซากุระ โอ้ตรงทางเข้าเอ้ยสวยดีนะเนี่ย มี glowstone มีตรงนี้วางเหมือนเป็นไม้ ขัดฉากขั้นกลาง ตรงนี้ก็จะมีเสาโทริอินะคะ มีต้นซากุระด้วยสวยๆ โอ้ มีเสาอย่างนี้ตั้งตระหง่านมีใบซากุระปลิวตกที่พื้น เป็นไงพี่ช่างจินตนาการเนาะ โอเคมา เหมือนเราเป็นเนี่ยเทงกุเทงูที่ใส่ ชุดมิโกะอยู่นะคะ โอเค เดินหนิงลานอะ ชึบวันนี้ไม่ได้ใส่ชุดยูกาตะมานะคะ เดินอย่างนี้อันตรายไหมเอาเลยปกติดีกว่าเนาะ โอเค โอ้ สวยงามเหมือนกันนั่นเนี่ย โอ้ นี่อะไรอะ อารมณ์เหมือนเป็นทางเข้าชั้นบ้านเหรอ ชั้นบ้านหรือเปล่านะ นี่นะคะ อ๋อ เป็นที่วางรองเท้า แล้วก็เดินขึ้นปุ๊บ แล้วก็จะมีห้องต่างๆใช่ไหม อ๋อ เป็นเหมือนเป็นโกดัง โอ้ ก็สวยดีนะเนี่ย ดูออกชัดเลยค่ะว่าตรงนี้มันเป็นโกดังเก็บของเรียบร้อยมาก โอ้ยทำไมมันอยู่มืดลงอ่ะ เดี๋ยวเราขอปรับ เวลาก่อนนะ โอเคกลางวันนิดนึง เมื่อกี้ต้องใส่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วค่ะ นี่อันนี้ก็สุดแล้วเหรอ เอาไม่สุดแค่นี้แล้วเนี่ย โอเคเราดูฝั่งนี้มั่ง ฝั่งนี้เป็น น่าจะเป็นห้องน้ำเนาะ อ๋อ นี่ไงนี้ด้วย นี่มีฝักบัวอาบน้ำได้ อาบ นี่ถ้ามีที่ตักน้ำด้วยหรือเป็นสองระดับจะอาจจะดูดีขึ้นอีกนะเนี่ย รู้เปล่าถึงว่า กระโดดหัวติดไฟ what the hell แล้วก็แช่น้ำร้อนค่ะ มีจุดปล่อยน้ำด้วย โอเค ได้ ผ้าเช็ดตัว ส่วนนี้อะไรอ่ะ ห้องเปลี่ยนเสื้อเหรอ จุดเปลี่ยนเสื้อเหรอ หรืออะไรวะ ตัวเนี้ย แต่ถามว่ามันมีมิติอย่างนี้มันสวยไหม ก็สวยนะ ชั้นวางน่าจะเป็นชั้นวางเสื้อผ้านะคะ แล้วก็แขวนผ้าเช็ดตัวตรงนี้แล้วเข้าไปอาบน้ำ ส่วนนี้ อาจจะว่าไว้อุจิก็ไม่ใช่เนาะ เมื่อกี้เรามาจากทางไหนนะ มาจากทางนี้ใช่ปะ เมื่อกี้เรามาทางไหนนะ ห้องนี้ ไม่ใช่ เมื่อกี้ไปห้องไหน ห้องนี้ ห้องนี้ห้องอาบน้ำ โอเค อันนี้ห้องทำงาน ห้องนอน อ๋อ เป็นเตียง2ชั้นตรงนี้ค่ะ สวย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  มีเหมือนครัวเล็กๆตรงนี้ เนี่ย แล้วก็นั่งเขียนหนังสือได้ เนี่ยวางแท็บดอตรงนี้นิดนึงก็สวยนะ เหมือนเป็นหนังสือไง แล้วก็ห้องนี้ล่ะ ห้องครัว โอเค น่ารักดีค่ะ มีอ่างล้างมือ มีเตาไฟปักอยู่แล้วก็มีข้าวปั้นวางอยู่ด้วย1ก้อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนใส่อุปกรณ์ทำอาหาร จัดเรียงไว้ ชัดเจนอย่างนี้ก็สวยดีค่ะ ไปเราออกไปโซนอื่นบ้างดีกว่า โซนบ้านญี่ปุ่นนะคะ บ้านพักตากอากาศเขาละมั้งน่ะ เดี๋ยวเขาดูหลังคาดิ โอ้โห หลังคาสวยนะเนี่ย พี่เกลียดการทำหลังคามากที่สุดในบรรดาเวลาทำอะไรเลยค่ะ รู้ว่า เกลียดมาก ทำมันเหนื่อย มันไม่ค่อยสวยเลย หลังคามันทำให้ข้างล่างมืดลงเลยไม่ค่อยชอบทำ โอ้โห เทศกาล อันนี้มันเหมือนเป็นจุดเป็นร้านค้าต่างๆค่ะ เอ้ยเคยสวย อันนี้ร้านทาโกยากิดูออกชัดเจนค่ะ ข้างในสีเหลืองๆเหรอ หลังคา ดี อ๋อ หลังคาทำเป็นแบนๆแล้วก็เป็นยาวๆไป เป็นอย่างนี้ไปเลยเนาะ ก็สวยดีนะ อย่างเงี้ย แบบหลังคาเท่าๆกันให้หมดเลยใช่ไหม แล้วก็มีแสง ด้านใน งอ โอ้ มีจุดปิ้งเตา มันเรียบร้อยดีอะ ของพี่เหมือนเป็นเทศกาลงานวัดแบบ เด็กๆ แวะแวะนี่มันดูแบบหรูหราไฮโซเลยเว้ย นี่ร้านเนื้อย่าง ดูออกทันทีเลยค่ะ งอ โอ้ มีเนื้อเกรด A เกรด B เบคอน วากิว เนี่ยข้างในมีเนื้อด้วยค่ะ เนาะ อันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะเป็น ร้าน <laughs> คืออะไรวะ ร้านอะไรวะ คิดไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยคิด เดี๋ยวเราขอข้ามไปก่อน แตะไว้ก่อนนะ อีไปก่อน อีไปก่อน อันนี้ร้านขายซูชิแน่นอนอยู่แล้ว นี่ร้านขายอมยิ้ม อันนี้ร้านไอศครีมสายไหม ใช่ไหม อันนี้มีไอศครีมสายไหมนะ แล้วก็มีไอศครีม โอ้ สายไหมเขาทำน่ารักมากเลยอ่ะ หรือเปล่า อันนี้หรือเป็นตู้ไอติมเฉยๆวะเนี่ย พอดูอย่างนี้มันก็เหมือนเป็นตู้แช่แล้วก็มีไอติมอยู่ข้างในเลยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นร้านซูชิที่ อ๋อ เป็นร้านข้าว ร้านด้ง ด้งก็คือเป็นข้าวเป็นจานๆ หรืออารมณ์เป็นราเมง หรือเป็นด้งอะไรเงี้ยนะคะ เป็นชามๆถ้วยๆอะไรเงี้ย นั่งกิน แต่นี่มันเป็นเหมือนเป็นข้าวมากกว่าราเมง หรือเป็นราเมงวะเนี่ย นั่นแหละค่ะ กินที่ร้านได้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตกปลา ตกปลามันจะเป็นต้องมีใช้พื้นที่เยอะเนาะ นี่ ใช้แค่อันนี้ใช้น้อยๆแต่พองามเนี่ยของพี่มีน้องให้มาเยอะพี่อยากใช้เยอะๆเลย นี่เป็นจุดนั่งพักด้วยสรุปสีแดงเมื่อกี้พี่ยังคิดไม่ออกเลยนะเป็นอะไรนะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้เป็น เดินมาตรงนี้เป็นศาลเจ้าขอพรปีใหม่กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งใช่ไหม ไหนเดินเข้าไป ง้อมีศาลเจ้าจริงด้วยค่ะ อะไรวะเนี่ย หน้าตาเหมือนหนอนเลยเนื้ออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะอันเนี้ย แต่ละหัวทำไมมันน่ากลัวมันก็น่ากลัวนะเนี่ย เป็นศาลเจ้านะคะ แล้วก็ เขย่ากระดิ่งกุ้งยิงนี้ได้แล้วก็ นี่ต้องทำตรงนี้ให้มันเป็นรูๆจะได้ทิ้งอะไรลงไปได้ไงเหรียญนะเหรียญขอพร นี่อะไรอ่ะอ๋อคล้ายๆแบบ เฮ้ยสุนัขจิ้งจอก เฮ้ยสุนัขจิ้งจอกจริงๆด้วยเฮ้ยพี่เก่งไหมพี่ดูออก ทำไมไม่บอกว่าคนทำเก่ง <laughs> บอกพี่กิฟเก่งไหมพี่กิฟดูออกเอ้ยชอบอ่ะสุนัขจิ้งจอกโอ้ เฮ้ยเข้าใจคิดนะเนี่ยโอ้โหคิดเองไหมเนี่ยหรือว่าได้ไอเดียมาจากไหน สุดยอดมากๆเลยโหดูวิวตรงนี้ดูข้างหลังแล้วสวยเลยนะและประเด็นคือมี Gibpuri ยูกาตานที่พี่ไม่ได้ทักแต่แรกเพราะว่าพี่เห็นมาแต่ไกลแล้วนั่นเองนะคะ อ๋อดูดิดูเป็นอันนี้บอกเลยว่าเป็นตำนานที่ประมาณว่าเป็นหญิงสาวนางหนึ่งที่ยืนรอชายที่เขารักอยู่ใต้ต้นซากุระยืนรอจนตัวเขาตัวสูงใหญ่เติบโตไปพร้อมกับต้นไม้ต้นนี้จนเป็นไททันแล้วเนี่ยผู้ชายคนนั้นก็ยังไม่มาสักทีโอ้โห ดูมี story ไหมโหชุดยูกาตานี่อลังการมากเลยอะ โอเคไปดูตรงนั้นดีกว่าเนาะ โอ้โหดูบ้านญี่ปุ่นนี่ได้ทั้ง part เลยนะบอกเลย ค่อนข้างใหญ่โตค่ะ โอเคไหนดูดิอย่างนี้เป็นห้องไปไหนเอ่ย ไหน เอ๋ อันนี้มัน เดินวันนี้นั่งห้อยขา รับลมเย็น รู้สึกอึดอัดไปหน่อยที่หัวมันชิดๆแคบๆนะคะแต่ว่าบ้านก็สไตล์ประมาณนี้ก็กำลังดีไม่เลวนะดูดิถ้าเทียบขนาดตัว สไลด์ตูดมานี้นี่ ออกมานั่งที่ชานบ้าน บรรยากาศเย็น คือเหมือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่จำลอง เหมือนเป็นเมืองจำลองมากกว่า นี่ไงเนี่ยมันไม่ใช่ ญี่ปุ่นที่มันใหญ่ๆกว้างๆใหญ่โตอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นทำเป็นเหมือนเมืองจำลองที่เขา ดึงเอาบรรยากาศ มาเป็นสถานที่จำลองแบบเหมือนโบราณเงี้ยเหมือนญี่ปุ่นเปลี่ยนไปแล้วแล้วเขา อนุรักษ์บางพื้นที่เอาไว้ให้แบบธรรมชาติเหมือนที่ไทยก็มีนะคะที่แบบว่า หมู่บ้านที่ถูกทำเอาไว้ให้เป็นหมู่บ้าน100 ปีหมู่บ้าน200 ปี500 ปีเมืองท่าน้ำอะไรเงี้ยค่ะนักท่องเที่ยวเขาชอบมากันมากเลยนะเขารู้สึกแบบว่าเฮ้ยเรามาเพื่อได้ซึมซับวัฒนธรรมโบราณของประเทศนั้นๆมันเป็นจุดพีคจุดขายดีของแต่ละประเทศที่จะมีวัฒนธรรมแตกต่างกันไปซึ่งยุคสมัยใหม่ๆอ่ะ เขาทำเป็นแนว modern แนวสมัยใหม่อะไรกันหมดแล้วนะคะมันหาได้ประเทศเขาก็มีอยู่แล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากจะมาใช่ไหมแต่ละประเทศก็จะมีจุดที่เป็นโบความเป็นโบราณความเป็นเก่าแก่ของแต่ละประเทศแตกต่างกัน อย่างของจีนก็จะเป็นอีกแบบ ญี่ปุ่นก็จะอีกแบบ เกาหลีก็จะอีกแบบนึง ไทยอีกแบบ ทางโซนฝรั่งยุโรปก็จะเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเนาะ โอเค เขาก็เลยชอบกันนะคะ อินเดียอะไรเงี้ย อันนี้คือนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้แบบ รุ่นพวกเราอะไรเงี้ยนะคะ แต่เป็นรุ่นที่โตกว่าเราหน่อยที่เขามีเงินหรือ คืออย่างพวกเราที่เป็นโอตาคุอะไรเงี้ยนะคะ ถามว่าไปญี่ปุ่นอยากไหมที่จะสัมผัสความโบราณแบบเนี้ย ก็อยากใช่ปะล่ะ โอ้โห สวยงามคือวัฒนธรรมโบราณของแต่ละประเทศนี่มีค่าจริงๆ โอ้ขึ้นสองได้ด้วยหลังเนี้ย โอ้ไหนดูดิ ห้องอาบน้ำแล้วดูเขาว่างเนาะ นี่ปีนขึ้นไปเพ้อนอนชั้นสองใช่ไหม เบื่อๆก็ออกมาเดินดูนี่ รับธรรมชาติ โอ้ย เปิดไฟก่อน นี่อ๋อ ชิงงดงามจริงๆเลยอะแสงมัน เข้มไปไหม เข้มไปก็ขออภัยด้วยนะคะ รู้สึกแบบ โอ้โห จัดจ้านซะเกินอะ มาเอามานี้ โอ๊ย ลงทาง เดี๋ยว ลงนี้ โอเค นี่เป็นจุดไหว้เจ้าใช่ไหม อันนี้เป็น อ๋อ เหมือนเป็นไม้ท่อนซุงใช่ไหมคะ นี่มีไม้ท่อนซุง นี่ไปที่เก็บของ นี่ก็เป็น โอ้โห เตาเผา โอ้ แล้วก็เดินทางนี้ ฟุ๊บ เขาไปดูหลังคาหน่อยดิ โอ้โห ใช่แล้วย่อยอะเนี่ย โอ้ยถ้าให้ เต็ม10ได้พี่ให้ไปเลย โอ้ แล้วก็มีทานน้ำด้วยดูดิ โอ้ โอ้โห ไปได้ไอเดียอะไรอย่างงี้มาจากไหนเนี่ย ไม่ได้ลงมอดว่ายน้ำไว้นะคะ ไม่ได้ลงมอดขยับตัวไว้ เอาชึบ ไหนดูสินี้ จุดนั่งชมต้นซากุระทำไมมันต้นซากุระมันสวยอย่างงี้วะ สวยมากเลยนะต้นซากุระ โอ้โห นี่ศาลา โอ้โห ศาลา คือมันต้องมี reference อะไรอยู่ๆจินตนาการผุดออกมาได้ขนาดนี้คงไม่ได้ ได้นำ reference ให้พี่บ้าง หรือว่ารู้ได้ยังไงว่าจุดหลัก ทำอะไรประมาณนี้ สุดยอดมากๆเลยอ่ะ โอ้โห นี่เป็นศาลา การประเรียน ศาลาไหว้เจ้า ทำไมมีหัวเจ้าตัวอีกแล้ว มีทองอยู่ข้างล่างด้วยค่ะ แล้วก็ข้างบนเป็นอะไรเนี่ย อึ๊บ เราก็ไปดูดิ ชิพายแล้วถ้าพี่เข้ามาในนี้แล้วพี่จะออกจากข้างล่างนะเนี่ย <laughs> ไม่พี่ขอลงดีกว่า เดี๋ยวพี่ออกไปบินไปดูจากข้างนอก โอเค คือต้องมีเวลาว่างขนาดไหน ดูดิเห็นปะต้องว่างขนาดไหนสร้างได้ขนาดนี้ โอ้โห สวยมากอะ่ะ ดูข้างบนหลายๆชั้นนี่ดิ โอ้โห พี่เป็นลิงคิงคองแป๊บนึง เกาะเสา พี่อยู่บนนี้พี่มองเห็นได้กว้างเลยน่ะ โอ้ my god ตรงนู้นยังมีอีกเหรอเนี่ย โอ้พระเจ้าจอร์จ สุดยอดมากๆเลย ฟึบ โอ้ยไม่มีอะไรจะติ ติก็คืออาจจะในส่วนของบ้านจะดูอึดอัดนิดหน่อยนิดนิดหน่อยอย่างนี้ไงโอ้โหแต่ว่าไม่อยากจะติตรงนั้นเลยอะอยากจะเดินบรรยากาศอย่างเงี้ยคือที่มายืนอย่างเงี้ยไว้พี่อยากจะไปญี่ปุ่นนะตอนนี้เลยอยากจะไปคือเดี๋ยวเดือนมีนานะพี่จะไปญี่ปุ่นอีกรอบนึงจะไปแถบโอซาก้านะคะแล้วก็จะไปเดิน ไปคราวนี้จะไปนานกว่าเดิมด้วยแหละแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายเก็บบรรยากาศพวกนี้มาตอนที่ไปโตเกียวนะพี่ก็ไปตรงแถววัด เซนโจจินะคะแล้วจะมีตรงซอยของตรงแถววัดอะมันจะมี เหมือนเป็นเมืองญี่ปุ่นโบราณนะคะตึกราบ้านช่องนะเขาจะแบบค่อนข้างดูโบราณนิดนึงอะนะ แล้วก็พี่ว่ารู้สึกว่าบรรยากาศเขาดีมากเลยอะอากาศเขาก็ดีด้วย คราวนี้พี่ก็จะไป อีกแล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศแถบโอซาก้ามาบ้าง แล้วก็ที่จะไปนี่ด้วยนะไปเกียวโตเขาบอกว่าเกียวโตคือจุดที่เป็นเหมือนสวรรค์ของญี่ปุ่นเลยใช่ไหมเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์เว้ยเพราะว่ารอดพ้นจากระเบิดปรมาณูเห็นเขาบอกว่าตอนแรกฝรั่งอะค่ะเขาว่าจะลง นิวเคลียร์อะไรเงี้ยค่ะจะไปลงที่เกียวโตแหละแต่ว่ามีเหตุไปลงที่ฮิโรชิมาแทนนะคะฮิโรชิมาก็เลยโดนบอมญี่ปุ่นก็เลยยกธงขาวไปยอมแพ้นะคะคือคนญี่ปุ่นคงอาจจะคิดว่าเพราะว่าเกียวโตน่ะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าคุ้มครองอยู่ยังไงล่ะก็เลยรอดพ้นจากมหันตภัยอันตรายต่างๆนะแต่จริงๆถ้าคิดในหลักวิทยาศาสตร์นะคะก็อันนี้ที่รู้ข่าวมาอีกนะก็ประมาณว่าคนที่มีอำนาจนะคะในตอนนั้นนะที่สามารถสั่งการได้ค่ะเขาเคยมาฮันนีมูนกับภรรยาของเขาที่ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ไปแถบเกียวโต เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ทำตรงนี้ละกันนะอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นอันนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ไม่ได้โดนระเบิดนะแล้วอีกอันนึงก็อาจจะเป็น เพราะว่าต่างชาติต่างเล็งเห็นถึงวัฒนธรรมโบราณของแต่ละประเทศ คืออยากจะเก็บเอาไว้นะคะที่เกียวโตเป็นที่ที่มีวัดเยอะนะคะมีศาลเจ้ามีวัฒนธรรมโบราณ เยอะนะคะเขาก็เลยคิดว่าอนุรักษ์เอาไว้ดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้นะคะ ญี่ปุ่น ไม่เหลืออะไรเลยมันก็ไม่ดีใช่ไหมจะเอามาทำอะไรใช่ไหมล่ะนะอันนี้พี่ยังความรู้จะไม่ได้แน่นพอ เท่าไหร่นะคะไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์แบบเจาะจงนะคะแต่ว่าที่ได้ยินผ่านๆมาก็ประมาณนี้เนาะถ้าผิดหรือถูกยังไงก็อธิบายเพิ่มเติมกันได้เนาะเราอาบน้ำในร่ม ทางขวาเหรอแล้วนี่ก็จุดพักผ่อนชั่วคราวเอ๊ะเราอาบน้ำในร่มเหรอ ไหนอันนี้ใช่ไหมปุ๊บ แล้วก็มีจ่ายตรงจ่ายตังก่อนได้โอ้โหมีสีแดงสีน้ำเงิน แยกเพศเหรอเราสีแดงสินะเราผู้หญิงนี่นะ อีเชฟ เราก็มีวางอ๋อเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจุดเปลี่ยนเสื้อผ้าจุดเก็บของเหมือนเป็นล็อกเกอร์โอ้โห ตายแล้วซิกมาอ่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อใช่ไหม เข้ามานี้มีเซ็นเซอร์ด้วยว่ะ โอ้โห อาบน้ำ น้ำอุ่นจังเลย โอ้ โอ้โห เฮ้ยโอเคสวยจังเลยบ่อน้ำร้อนอ่ะ นี่มีกระจกตรงนี้ด้วยค่ะกระจกไม่รู้ไม่ทำอะไรเหมือนกันนะแต่มีจุดล้างตัวก่อนนะคะ ตรงนี้มีต้นไผ่ ใส่ไว้ข้างในจะได้รู้สึกว่าถึงแม้มันจะอยู่ในร่มมันก็ธรรมชาติด้วยนะ โอ้โห แล้วก็ตรงนี้เป็นฝั่ง โอ้ฝั่งผู้ชายอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบว่ามือดีนะคะมาต่อตัวแล้วก็มาปีนดูผู้หญิงอาบน้ำอย่างนี้ได้ ตั้งใจปล่อยตรงนี้เอาไว้เพราะอย่างนี้นี่เองอ๋อซิกมา โอเคไป เปิดไม่ปิดด้วย <laughs> จริงๆอยากไปสถานีตำรวจด้วยนะ แต่ว่า part นี้น่าจะยาวเกินไปค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ดิ อ่ะล่ะตรงนี้จุดพักใช่ไหมจุดพักผ่อน โอ้โห โอ้ นี่เหมือนแบบเรามาติดต่อโอเปอเรเตอร์ เราอยากจะมาพอดีฉันตามหานี่อยู่อะค่ะจะไปทางไหนได้บ้างคะอะไรเงี้ยก็ติดต่ออย่างเงี้ยมา โอเค <laughs> มโนอะไรของเราเนี่ยโอเคแล้วขึ้นมาข้างบนเนี่ยยืนชมวิว จริงๆนะเว้ยบางทีเราพักการพักผ่อนของเรานะคะแค่เราได้มองเห็นอะไรสวยๆงามๆอะ มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายจิตใจจริงๆนะ บางทีร่างกายเราเหนื่อยมากอะเหนื่อยแบบเหนื่อยมากแต่พอเราได้มาเห็นอะไรที่แบบ สวยๆ หรืออากาศมันเย็นๆหรือเราได้กินอะไรอร่อยๆเว้ยผ่อนคลายไปได้เยอะมากอะ นี่อะไรเนี่ยพรมเหรอ โอ้สวยจังตรงนี้เหมือนเขาเล่นแสงนะคะแล้วเขาก็เลยทำลายตรงเนี้ยแทนที่จะเป็นสีขาวล้วน ทำให้มันเป็นเหมือนเป็นเรียกอะไรนะ ไล่มิติ เข้าใจคิดนะเนี่ยเป็นการแบบไล่แสงหรือไล่แสง เห็นไหมคะอันนี้ค่อยๆอันนี้มันจะมืดกว่ามันก็จะเป็นเงาตกกระทบนิดนึงนะอันนู้นนี้นั่น โอ้โห โอ้ ซิกมาถ้าเรียนทางสถาปัตย์นะซิกมาน่าจะ work แล้วเนี่ยซิกมาโตขึ้นลองไปเรียนสถาปนิกดูไหมลูก เรียนออกแบบตกแต่งภายในเงี้ยซิกมาน่าจะเข้าถึงพวกโครงสร้างอะไรพวกนี้ได้ อนาคตอาจจะไกลนะเนี่ยแสงสีเขียวมันตกกระทบตัวนี้เป็นโดนแสงอะก็เลยสีเขียวอ่อนเป็นสีเขียวเข้ม ยืนพูดเยอะเนาะ โอเคอันนี้ก็ เป็นไฟที่พื้น นั่งตรงนี้คิดได้ยังไงเนี่ย เก่งมากค่ะ เก่งมากเก่งมาก นี่มีจุดที่นอนอีกละนอนไม่ได้ไม่ใช่เตียงของเรา อึ๊บ โอ้โห โอเค เอาละออกมานี้ดีกว่า นี่ก็ออกมาที่สวนได้ ส่วนตอนกลางคืน จริงๆซิกมาอันนี้พี่เพิ่มเติมนิดนึง ถ้าข้างล่างนี้นะซิกมาแบบทำไฟส่อง ข้างล่างอะ เวลามองจากข้างบนใช่ไหมในเวลากลางคืนอะ ตรงนี้เห็นแสง เหมือนมีงานเทศกาลใช่ไหมมันสีโอ้โหสีสวยมาก นะคะ แต่ว่าถ้าทาน้ำซิกมาในทาน้ำมีแสงด้วยแสงจากใต้น้ำพี่ว่าจะยิ่งสวยและยิ่งใส่ resource pack อย่างนี้นะ อลังการมากอ่ะ อันนี้เป็น กังหันนั่นไงว่าแล้วเชียว เป็นเหมือนเป็นกงล้อนะคะเป็นกังหันน้ำ ธรรมชาติดีพี่ชอบอ่ะอย่าอยู่เลยถามนะคะถ้าสมมติว่าให้คะแนนอันนี้เรามาลองสมมติว่าเราให้คะแนนดีกว่านะคะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะตรงนี้นะ โอ้โหขนาดคืนยังสวยอะแม่เจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไม่เอาไม่เอามองอย่างนี้ดีกว่า โอ้โห ดูค่ะมามันลองให้คะแนนเล่นๆดูแล้วกันนะคะ ถ้า ความสวยงามนะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะว่าเราจะให้เท่าไหร่เนาะคือไม่รู้จะติอะไรอะถ้าขาดก็คือขาดไอ้ตรงทางน้ำไหลอะค่ะ ถ้ามีแสงเพิ่มอีกนิดมันจะสวยได้มากกว่านี้ไหมถามว่าสวยได้มากกว่านี้สวยได้มากกว่านี้แน่ๆตรงต้นซากุระถ้าติดไฟไปด้วยตอนคืนจะยิ่งสวยแต่ถามว่ากลางวันสวยไหมสวยอยู่แล้ว ถ้าแยกก็คือกลางวันก็คือมันสวยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสวยได้กว่านี้ไหมสวยได้กว่านี้นั้นพี่ให้ยังไม่เต็มแล้วกันนะคะเอาไป 9.5 แล้วกันนะคะ โอ้ยจริงอยากจะให้10นะแต่ว่ามันได้มากกว่านี้อีก ถ้าหากว่ามีน้ำในน้ำมีไฟ เวลากลางคืนไม่มีจุดที่มืดสุดแบบว่ามืดไม่สุดอย่างเงี้ย อาจจะสวยกว่านี้ไงมันจะยิ่งแบบโอ้โหกรีกราดอะ แล้วก็ความสมจริงนะคะพี่ว่าสมจริงอยู่พี่ทำซะอีกนะเนี่ยอย่างอันที่พี่ทำใช่ไหมอย่างไอเนี้ยไอร้านขายของเนี้ยสวยมากเลยค่ะแล้วก็แต่ละห้องแต่ละห้องสวยมากด้วยแต่ว่ามันยังรู้สึกอึดอัดไปบางส่วนนะคะแล้วก็ตรงศาลเจ้าเนี่ยถ้ามีรูสำหรับใส่เหรียญบริจาคปกติศาลเจ้ามีกันทุกที่เนาะพอรับบริจาคอยู่นะคะแล้วก็ คือบางจุดอาจจะติดนิดๆหน่อยๆนะพี่ให้สัก9แล้วกันนะคะความสมจริงอาจจะ9ความคิดสร้างสรรค์ โอ้โห พี่ให้ไป อยากให้10แต่ว่าพี่ชอบกักคะแนนนะทำไงดีอะแต่ให้10ก็ได้วะไม่รู้จะทำยังไงวะมันความน่าอยู่พี่อยากได้พี่อยากอยู่พี่อยากอยู่อะไรแบบนี้พี่10 <laughs> ไม่ค่อยเลยแม่งเอ้ยคือพี่อยากอยู่อย่างนี้จริงๆถามว่าถ้าสมมติว่าให้พี่มาอยู่ที่นี่ไหมอยู่เอา ในชีวิตในโลกจริงๆก็อยากอยู่นะเว้ย ความเข้ากัน9แล้วกันนะแล้วก็ความสะดวกในการใช้งานพี่ว่าแต่ละบ้านที่ทำมา2หลังนี่นะคะมีการแบ่งสัดส่วนห้องไว้ชัดเจนนะแต่ว่าประตูอาจจะดูเข้าถึงยากประตูอาจจะดูงงๆถ้าจริงๆเราอยู่บ้านหลังนั้นมันก็ไม่งงอะเนาะแต่ว่า ถามว่าเก็บของเป็นส่วนไหมสะดวกในการใช้งานไหมสะดวกมากค่ะเอาเป็นสัก9แล้วกันนะ ให้9อีกแล้ว แม่งเอ้ยหรือ 9.5 ดีอะ9ก่อนแล้วกันออกแบบตกแต่งภายในโอ้โห ภายในก็สวยภายนอกก็สวยไป 9.5 ทั้งคู่เลยแล้วกันนะคะแม่งเอ้ย 9.5 คือพี่ไม่รู้จะตัดอะไรจริงๆเว้ย ทุ่มเท เกินเหตุหรือเปล่าไม่รู้ความประทับใจโอ้พี่เอาไป10เลยแล้วกันพี่ชอบ ความพิเศษเอาไป10เลยอะขยันมากลูกนะคะโอเคพี่บวกคะแนนแป๊บนึงนะช่วงเรียบร้อยนะคะบวกคะแนนนะไม่ใช่ว่าบวกปุ๊บเช้าบวกเช้าคิดนานไม่ใช่นะพี่แค่ปรับเป็นตอนเช้าเฉยๆนะคะก็คะแนนที่บวกมาแล้วได้ทั้งหมด 95.5 คะแนนสำหรับสวนญี่ปุ่นแห่งนี้นั่นเองนะคะ โอ้โห บอกเลยว่ามันสวยงามจริงๆคือพี่แทบไม่รู้จะต้องติอะไรเลยนะคะแล้วก็มัน บางส่วนอาจจะอึดอัดนิดนึงศาลเจ้าอาจจะดูอึดอัดนิดนึงจริงๆเสาโทรินะคะควรมาตั้งตรงนี้ด้วยนะลูกซิกมาแต่พี่เข้าใจว่าพื้นที่น่าจะไม่ค่อยสะดวกพอนะ มาตั้งตรงนี้ก็ดีนะตั้งตรงนี้สักหน่อยแต่ต้นไม้ก็มันก็สวยดีแต่จะเป็นเสาโทริทางเข้าเฉยๆมันก็ไม่เชิงนะลูกเพราะว่าอันนี้นะคะอันนี้ถ้าเอาไปใช้นะ อันนี้มันเป็นศาลมันเป็นเสาที่แบบเข้าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แสดงว่าหมู่บ้านนี้ต้องเป็นหมู่บ้านศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม แต่ว่าปกตินะคะเสา จะอยู่ ไม่ได้ครอบคลุมถึงพื้นที่ร้านค้าพวกนี้ด้วยอาจจะมาวางประมาณแถวนี้เนี่ยศาลเจ้ามันเป็นศาลมันเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้านะคะ แล้วก็ขยับศาลเจ้าถอยหลังแล้วก็มาตั้งเสาไม่ต้องแก้นะซิกมาพี่ว่าสวยอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าความสมจริงตรงนี้ที่ถูกตัดที่พี่คิดว่าตังหงิดตังหงิดเล็กน้อยนะคะนั่นแหละค่ะเพราะว่าเสาจริงๆเสาโทริมันควรจะอยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าอ่ะ เพราะว่ามันเป็นมีความหมายนะมันไม่ใช่แค่ประตูทางเข้าเฉยๆนั่นเองนะคะ โอเคตรงนี้เป็นพื้นที่ร้านค้าแล้วก็มีพื้นที่ของบ้านคนอยู่นะคะอ๋อถ้าหากว่าแต่ว่าถ้าหากว่านับตรงนี้ทั้งหมดอ่ะเป็นเขตของศาลเจ้า มันก็ถือว่าได้แหละ แต่ว่า มิโกะจะมาขายของพวกนี้ทำไมวะปกติก็จะให้คนในเมืองก็มาขายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเพราะนี่มันเป็นเมืองซิกมาเขียนอยู่เนาะว่าเป็นเมืองของอะไรอะไรอย่างงี้ติดๆๆๆก็ว่ากันไปเนาะเพราะว่าประตูทางเข้าเมืองไม่ได้เป็นอย่างนั้นเป็นใช้เสาโทริเป็นตัวเปิดประเดิมนั่นเองนะคะโอเค ก็ประมาณว่าประมาณนี้แหละเนาะ นี่คือต้องใส่วิญญาณใส่หัวใจเข้าไปในสิ่งที่สร้างขนาดไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่คือเห็นได้ชัดนะคะว่าใส่ไปเต็มที่มากๆเลยนะ พี่ยังไม่ได้ใส่ขนาดนั้นเลยเนี่ย <laughs> โอเคสุดยอดมากค่ะสมแล้วที่ได้คะแนน 95.5 นั่นเองนะคะอย่างของพี่พี่ให้ตัวเองเต็มที่ก็80เพราะว่าพี่รู้สึกว่าหลายๆจุดพี่ยังไม่ได้ชอบ แต่ว่าด้วยการที่ว่าพี่สร้างกับหลายคนแล้วพี่ก็ไอเดียตันๆแล้วสร้างตอนไลน์เราต้อง คือเวลาจะสร้างอะไรบางทีเราต้องเปิดคลิปอะไรไปนู่นนี่นั่นไปด้วยแล้วเราก็ไหลไปเรื่อยๆเว้ยแล้วใช้ความคิดนานๆไม่ใช่แบบนั่งพูดไปด้วยทำไปด้วยอ่านแชทไปด้วยต่อไปด้วยอย่างเงี้ยมันไม่มีสมาธิในการสร้างค่ะ ก็เอาเป็นว่าถือว่าใช้ได้มากเลยค่ะสวยมากเก่งมากลูก ขอให้ได้เรียนทางสายที่ตัวเองอยากเรียนนะคะถ้าสมมติอยากจะไปสถาปัตย์พี่ก็ส่งเสริมเลยค่ะ ทีนี้เราดูเรื่องเนี่ยบ้านเนี้ย อันนี้รู้สึกมันยังไม่ได้ดูหรือปะโอ้ยยังไม่ได้ดูงี้ด้วยโอ้เกือบพลาดไปนะคะมีมานั่งได้นะคะ แล้วก็มีนี่อ้าวมีพื้นที่ส่วนกลางเหรอมีหัวพี่ด้วยนะคะมี คุณเอลด้านะคะแล้วก็มีคนอื่นนี่ใครเนี่ย น่ารักจังเลย หัวซิกมาเป็นเหมือนรักยมนะคะยมบาล <laughs> ยมบาล โอเค โอเคนะน่าจะหมดแล้วแหละ สวยจังเลยอ่ะ โอ้ยมีทานน้ำไหลเล็กๆด้วยสวนหย่อมเล็กๆโอ้น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้น่าจะ ทั่วแล้วหรือเปล่านี่จุดนั่งพักหมดแล้วล่ะค่ะ ตอนแรกน้องซิกมาก็มาถามอยู่ไหมพี่ผมสร้างอะไรดีอะไรเงี้ย ถือว่าใช้ได้ใช้พื้นที่กว้างขนาดนี้ได้เต็มที่แล้วก็ดูไม่น่าเกลียดไม่ดูขัดกันนะคะมีไฮไลท์อยู่ตรงกลางพี่ชมเยอะไปปะ เป็นว่าพอละเดี๋ยวโดนหมั่นไส้ <laughs> ไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปหน้าพี่ว่าจะไป ไม่ไปตรงนู้นน่ะตรงโซนอินเดียก็ไปสถานีตำรวจนะ ก็โอเคค่ะอาจจะมีแถมบ้านอื่นไปด้วยโอเคบ๊ายบายค่ะ
มีอะไรจะบอก ตอนนี้พี่กำลังพัฒนาเพจใน Facebook ด้วยการ live stream สดอยู่ค่ะ มีไลฟ์ช่วงค่ำๆเกือบทุกวันเลย แต่ว่าถ้าวันไหนไม่สะดวกเดี๋ยวพี่ก็จะพิมพ์แจ้งไว้ล่วงหน้านะคะ ยังไงก็อย่าลืมตามมาดูมาเป็นกำลังใจให้พี่ได้นะ ดูใน Facebook ก่อนรู้สึกว่าจะไม่เปลืองเน็ตถ้าดูใน YouTube ด้วยแหละ อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ยังไงก็ตามมาดูด้วยนะ
この場所で待とうから空っぽの世界の中、全て壊れちゃっても鮮やかにもがきながら地球を痛ませながらも見つけて花びらがよ。